เจียวกุหลานนะครับเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่ากำลังได้รับความนิยมโดยเฉพาะทางเหนือของประเทศไทยนะครับมีการดื่มในรูปแบบของชาชงดื่มนะครับคนจีนให้สมญานามว่าเป็นโสมจีนทางใต้ในปี 1970 ประเทศญี่ปุ่นครับได้มีการวิจัยเจ้าเจียวกุหลานตัวนี้แหละพบว่ามีสารสำคัญคล้ายโสมถึง 20 กว่าชนิด นะครับแล้วก็ให้ชื่อสารสำคัญซาโปนินตัวนี้ว่าจีเปนโนไซด์เห็นไหมครับว่าใกล้เคียงกับชื่อของโสมที่ชื่อว่าจินเซนโนไซด์เลยนะครับอย่าสับสนกันนะครับคนที่รับประทานเจียวกุหลานเป็นประจำนั้นเขามีความเชื่อกันว่าจะทำให้ปรับหยินหยาง หรือปรับสมดุลในร่างกายนั้นให้เป็นกลาง ถือว่าเป็นสมุนไพรที่คนญี่ปุ่นเองคนจีนเองขนานนามว่าเป็นสมุนไพรเพื่อชีวิตที่ยืนยาวครับการทานเจียวกุหลานนั้นจะนิยมทานด้วยกันอยู่2รูปแบบด้วยกันนะครับ 1. การทานเป็นแบบชาชง 2. การทานเป็นแบบสารสกัดในรูปแบบของอาหารเสริมนะครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากรณีถ้าเกิดเราทานเป็นแบบชาชงแล้วเนี่ยใน1กรัมที่เราหยิบออกมาที่เป็นใบไม้แห้งๆเนี่ย5กรัมจะให้สารสำคัญจีเปโนไซด์เนี่ยแค่1มิลลิกรัมเท่านั้นเองถ้าเปรียบเทียบกับการทานเป็นสารสกัด1แคปซูลให้สารจีเปโนไซด์สูงถึง100มิลลิกรัมสำหรับการทานเจียวกุหลานนั้น แนะนำนะครับว่าให้ทานช่วงก่อนนอนเนื่องจากว่าเจียวกุหลานนั้นจะมีคุณสมบัติที่เข้าไปปรับสมดุลในร่างกายอันดับแรกครับสมดุลของความดันโลหิต อันดับ2ครับสมดุลของน้ำตาลในเลือดแค่2อย่างนี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพเยอะแล้วนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันนี้ร่างกายเราสมดุลการใช้ชีวิตของเรานะครับก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับยากกระสับกระส่ายหงุดหงิดง่ายนะครับในผู้หญิงจะเรียกว่าวัยทองนะครับที่มีอาการเหวี่ยงวีนได้ง่ายหน่อยอารมณ์เสียฉุนเฉียวง่ายแนะนำเลยนะครับสำหรับสมุนไพรเจียวกุหลานตัวนี้แล้ววันนี้ทางไฮบาลานซ์เองนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำ1ตัวนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเจียวกุหลาน นะครับคุณสามารถทานได้อย่างมั่นใจเพราะผลิตภัณฑ์ของเรานั้นได้ผ่านการรับรองจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน1กล่องนั้นจะบรรจุด้วยกันอยู่30แคปซูล ใน1แคปซูลนะครับจะให้สารสำคัญจีเปโนไซด์100มิลลิกรัมซึ่งเพียงพอนะครับต่อการทานเพื่อบำรุงร่างกายใน1วัน ขณะการรับประทานนะครับเราสามารถที่จะรับประทานได้วันละ 1-2 แคปซูลแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือคุณถูกวินิจฉัยว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงที่มีน้ำตาลในเลือดสูงหรือเป็นเบาหวานแล้ว ท่านสามารถที่จะเพิ่มปริมาณการทานได้ เนื่องจากว่าสมุนไพรเจียวกุหลานโดยตัวเขาเองนั้นถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีรสเย็น และมีรสชาติออกทางขมนะครับ คุณสมบัติที่โดดเด่นของเขาเลย นั่นก็คือเรื่องของการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ให้มีการสวิงมากเกินไปนะครับ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนของเราครับ